สวัสดีครับ ผมช่างผ่องนครพนมนะครับ วันนี้จะมาเปิดขายมีดพร้อมซอง พี อี นะครับ ตัวนี้จะเป็นมีดเหน็บนะครับ ใบแปดนิ้วนะครับ เป็นงานขึ้นรูปจากเหล็กซับเก้านะครับ สันจะอยู่ที่ห้ามิลนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ อบคืนไฟผ่านเตาอุณหภูมินะครับ ด้ามจะเป็นไม้พยุงดำนะครับ ยึดด้วยหมุดทองเหลือง ตัวนี้ใบแปดนิ้วนะครับ ใบกว้างสองนิ้ว เปิดขายพร้อมซอง พี อี นะครับ พร้อมที่เหน็บนะครับ เล่มนี้เปิดขายที่ หนึ่งพัน รวมส่งนะครับ จากราคาปกติ พันสองร้อย นะครับ มีเล่มเดียวนะครับ เปิด หนึ่งพัน รวมส่งนะครับ ท่านใดสนใจแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ